สวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากเป็นสาวอวบสาวอ้วนนะคะ อย่างหนูนะแม่ค้าเนี่ยก่อนทาน สามสิบเอ็ด สามสิบสาม กิโล หลังทาน ห้าสิบ กิโลดูอวบอิ่มดูมีน้ำมีนวลนะคะหนึ่งทานตัวนี้เลยค่ะวิตามินอาหารเสริมเพิ่มน้ำหนักบอลลูน ตัวนี้ปลอดภัยกับร่างกายเลยบอกเลยว่าเป็นจุดแข็งของแบรนด์เลยคือหนึ่งเลยกินแล้วไม่มีผลข้างเคียง ไม่ง่วง ไม่เวียนหัวไม่ใจสั่นเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยค่ะสองตัวนี้คนมีโรคประจำตัวสามารถทานได้ คนที่ทานยาประจำอยู่มีโรคประจำตัวทานตัวนี้ได้เลยเบาหวานความดันสูงไขมันในเลือดไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษพาหะทาระทาลัสซีเมียเลือดจางทานได้หมดกรดไหลย้อนโรคกระเพาะภูมิแพ้ทานได้หมดเลยค่ะและที่สำคัญนะคะตัวนี้ผู้สูงอายุทานได้เด็กอายุสิบสามปีขึ้นไปทานได้ต่ำกว่าสิบสามปีแกะแคปซูลผสมน้ำหวานทานได้นะคะตัวนี้นะคะหนึ่งกระปุกน้ำหนักเพิ่ม สามถึงสิบ โลใครสนใจรีบกดในตะกร้าเลยค่ะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทสองกระปุกห้าร้อยบาทใครจะรีบกดเลย